หนังนอกกระแสแต่โคตรจะน่าดูเลยครับผู้กำกับโอบอย No Other Choice
파피루스 면접 보셨죠?
สัมภาษณ์งาน
떨어졌죠.
면접 본 분들을 찾아뵙고 있는데요.
그 두 분이 사라지셨어요.
คนที่เคยสัมภาษณ์งานหายตัว
제가 사라지는 대로 바로 연락드리겠습니다.
พระเอกคือหนึ่งในคนที่เคยไปสัมภาษณ์งาน
무박이 쇼 핑 같은 자제하기, 아빠 취직할 때까지. 나 테니스 포기,
พ่อต้องหางานใหม่
당신 분재 잡지 끊 고,
ระหว่างนี้งดงดหมดงด
그리고 우리 집.
เล่นเทนนิสงดซื้อหนังสือบอนไซต้องย้ายบ้านด้วยโอ้โหชีวิต
할 수 있어. 최고의 면접이 될 거야.
เนี่ยพลังบวกเชิงลบอีกแล้ว
죽여버려.
นี่ให้กำลังใจหรือกดดัน เอาแล้ว
죽여버려.
ให้คนอื่นตายหมด
죽 여버려.
สี่คน สี่คนหนึ่งงานวะโอ้โห เล่นใหญ่โคตร ผู้กำกับพักซังฟุกครับ
실 직은
ผู้กำกับโอบอย
잘못이 아니다.
โอ้โห
당신이 사라져야 내가 살아!
사랑하는 내 가족은
สี่คนหนึ่งงาน มันต้องมีแหลกกันไปข้าง <laughs> อุยยอด งานนี้ค่าเอา ชื่อไทยใช้ได้ครับชื่อไทยใช้ได้
와라 가을아.
นี่ผลงานเรื่องล่าสุดนะครับของผู้กำกับโอบอยนะภาพยนตร์เรื่อง No Other Choice เนี่ยจะบอกเล่าเรื่องของพนักงานคนหนึ่งนะครับที่โดน lay off แมนซูนะครับผมชายหนุ่มหัวหน้าครอบครัวที่กำลังตกงานอยู่อยู่ในช่วงกำลังหางานใหม่ซึ่งด้วยความที่เขาตกงานอยู่นะเขาก็ต้องเหมือนแบบมีย้ายที่ย้ายทางลูกก็ต้องเลิกเล่นเทนนิส นิตยสารบอนไซที่เคยสั่งก็ต้อง cancel นะอะไรอย่างเงี้ยชีวิตโดนจำกัดจำเขี่ยด้วยสภาวะความกดดันในการเป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับการสมัครงานครั้งนี้มันเลยแบบเป็นเรื่องที่ มีชีวิตเข้ามาเดิมพัน <laughs> เล่นใหญ่โคตรนะครับในตัวอย่างมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งนี่ เราจะเห็นว่ามีเหมือนคล้ายๆกับเป็นเอกสารนะการสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยพร้อมรูปของผู้ชายสี่คนที่จะมาสมัครงานในแข่งกันเนี่ยนะทุกคนนี่จะ A บวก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  บวกหมดเลยแต่ดูเหมือนว่า พอร์ตของพระเอกเนี่ยจะสู้คนอื่นไม่ได้มันเลยตะเลิดเปิดเปิงนะครับเชี่ยทำยังไงดีวะให้กูได้งานนี้เอาแบบการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ No Other Choice นะครับฉายในโรงนะวันที่สามสิบตุลาคมนี้